เจริญพร เจริญพรพี่ตรงแล้วก็คุณนัทเนาะ วันนี้ ก็จะพูดถึง สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรได้คืออะไรเนาะอันนี้อ้างอิงจากหนังสือ ที่เขา ได้เรียบเรียงคำถามตอบเกี่ยวกับปัญหาธรรมะนะ ซึ่งก็เขาอ้างจากพระสูตรมาอีกทีหนึ่งนะ โดยการตอบก็อ้างพระสูตรเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าน่าสนใจและหยิบขึ้นมานะครับ วันหลังก็ค่อยกลับไปที่พระไตรปิฎกอีกทีเนาะ ครับพร้อมนะครับ สิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรได้
หลวงพี่สวดมนต์
อ๋อลืมนะพี่ตรงขอบคุณที่เตือนสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมตื่นเต้นแล้วก็เผลอเลยนะ ไหว้พระกันก่อนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา ภูตังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพ กนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สิ่งที่มนุษย์ควรได้คืออะไรนะมีคำถามถามว่า สิ่งที่มนุษย์ควรได้คืออะไรมนุษย์ทุกวันนี้เขาแสวงหาอะไรกันอยู่ นะ ก็อ้าง พระไตรปิฎกนะ เล่มที่12สุตตันตปิฎกเล่มที่4มัชฌิมานิกายมูรปนาถ อันนี้คือส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือ ตัวพระสูตรนะตัวพระสูตรที่ชัดเจนก็คือ ปาสาราสีสูตรว่าด้วยอุปมากองบ่วงดักสัตว์ครับ แล้วก็อ้าง พจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรมด้วยนะ ลองมองดูตรงนี้เนาะ สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรได้ก็คือสิ่งที่ตนพอใจ ใครพอใจสิ่งใดก็ ควรจะได้สิ่งนั้นแต่ในความเห็นของคณะเห็นว่าความสงบสุขเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรได้ ความสงบสุขในที่นี้หมายถึงความสงบสุขอันเกิดจาก ความสงบกิเลสอันเกิดขึ้นทางกายทางวาจาใจเป็นอย่างต่ำ เพราะเป็นความสงบ ชั่วคราวไม่ถาวรเหมือนความสงบสุขอันเกิดจากการละกิเลสโดยสิ้นเชิงด้วยอรัตตมรรคอรัตตผล อันมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ซึ่งถือว่าเป็นความสงบสุขอย่างสูง เพราะความสงบสุขจากกิเลสโดยแท้จริง ไม่มีกิเลสเกิดขึ้นมารบกวนจิตใจให้เร่าร้อนอีก ความปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิงจึงจะเป็นความสงบสุข อย่างสูงสุดเป็นสิ่งที่มนุษย์ ควรจะได้นะ อันนี้ขออนุญาตเสริมตรงนี้เลยนะ พระเจ้าตรัสว่านัตถิ สันติปรมังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะ ซึ่ง สงบที่แท้ก็คือ มาจากการละกิเลสได้สิ้นเชิงนั่นเองนะ ส่วนที่ถามว่ามนุษย์ทุกวันนี้เขาแสวงหาอะไรก็ ไอ้ที่นี่อ้างพระคัมภีร์นะเป็นเรื่องที่อ้างเหตุการณ์เก่าเนาะแต่ว่าเรามามองดู ว่ามันจะสอดคล้องกับปัจจุบันไหมส่วนมากเขาแสวงหาอะไร กามคุณเนาะได้แก่รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ตลอดถึงความมักใหญ่ไฟสูงที่แสวงหาโดยไม่ชอบธรรมเพราะฉะนั้นถ้าถือว่ามนุษย์ทุกวันนี้แสวงหาอกุศลอันเป็นส่วนใหญ่ก็จะไม่ผิด โดยเหตุนั้นเราจึงเห็นได้ว่าหรือได้ยินว่า สิ่งที่มาเจริญหูเจริญตามันก็เกิดขึ้นทุกวันเนาะ พระเจ้าตรัสถึงการแสวงหาสองอย่างว่าอันหนึ่งคือ อนริยปริเยสนาคือแสวงหาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งกับอริย ปริเยสนาแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง ก็การแสวงหาที่ไม่ประเสริฐนะอันแรกนะฮะอนริยะเนี่ย หมายถึงการแสวงหาสิ่งที่มี ชาติชรามรณะโสกะ และความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ทั้งนี้เพราะตัวของเราเองก็มีชาติชรามรณะโสกะ และความเศร้าโศกเศร้าหมองเนี่ยอยู่เป็นธรรมดา ก็ยังไปแสวงหาสิ่งเหล่านั้นอยู่เนาะ คนส่วนมากก็แสวงหากามคุณกันในปัจจุบันก็เป็นแบบนี้ ก็หนีไม่พ้นจากการแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐเช่นกัน ในอดีตเป็นยังไงมนุษย์ปัจจุบันก็เป็นแบบนั้นนะ ส่วนอริยปริเยสนาคือการแสวงหาที่ประเสริฐคือได้แก่แสวงหาพระนิพพาน อันไม่มีสภาพเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น คนที่มีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาจึงควรแสวงหาสิ่งที่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้นเหล่านั้น เพราะฉะนั้นในคำตอบของคณะก็ได้ตอบไว้ในตอนท้ายว่าความสงบสุขที่เกิดจาก การปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิง ว่ากันว่าเป็นสิ่งที่ดีจึงจัดอยู่ในการแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐนี้นะครับก็คือ เรามัวหลงกับ สิ่งที่ได้มาแล้วมันต้องเสื่อมไปเนาะ เราสิ่งที่ได้มาแล้วก็ต้องแบบคำคล้าไปสิ้นไป ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรือ อะไรต่างๆที่มองว่าเป็น ทรัพย์สินอะไรเงี้ย แล้วก็มายึดติดว่าเป็นของเราทั้งที่มันไม่มีอะไรเป็นของเราเลยทั้งกายทั้งใจเนาะ กายนี้ก็ไม่ใช่เราใจนี้ก็ไม่ใช่เราซึ่งการจะเข้าใจในแง่มุมนี้ก็อาศัยการ ปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะ คิดเอาเองคิดเองเองมัน ไม่เข้าใจมันเข้าไม่ถึง เจริญพรอันนี้เสริมนะครับ พี่ตรงกับคุณนัทได้ยินอะไรบ้างเจริญพร ครับ พี่ตรงก่อนไหม
สำหรับมนุษย์แล้ว เหมือนว่ามนุษย์แยกแยะไม่ได้อะว่าสิ่งประเสริฐกับสิ่งไม่ประเสริฐคืออะไร มันเหมือนตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเลย
อืม อืม
ขอแบบ เห็นสิ่งที่ถ้าเผื่อตามที่เรียนใช่ไหมคะก็จะเห็นสิ่งที่ ไม่สวยงามว่าเป็นสวยงาม
อืม
สิ่งที่ไม่ประเสริฐว่าเป็นประเสริฐอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แสวงหาเงินแสวงหาอำนาจแสวงหา อะไรแบบเนี้ย
อืม
แยกไม่ได้หลวงพี่ ที่เห็นนะคะ รวมทั้งตัวเองด้วย ก็แยกไม่ได้อันนี้สวย
อ๋อ
<laughs> ต้องมีสวย
อ่าฮะ
ไม่สามารถเห็นได้ว่ามันไม่ได้สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงพี่มันแยกไม่ออก
อ๋อโอเค ขอบคุณก็ต้องฝึกเนาะฝึกที่มองโลกตามความเป็นจริงนะ ก็คือแทนที่มองเห็นว่าสวยงามก็มองว่าจริงๆมันก็คือไม่ได้สวยแหละเนาะแต่อาศัยองค์ประกอบที่พอเหมาะพอสมกันอะ เอานั่นมาแปะนี่อันนี้มาแปะนั่นอะไรเงี้ย มันก็มารวมกันเป็นความสวยงามขึ้นมา
อย่างการมีทรัพย์มากอะค่ะ ตัวเองก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับพี่อะ
อืม
ซึ่งจริงๆ เหมือนกับว่าไม่ท่านไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ว่าเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นสาระอะไร
ใช่ใช่
ที่จะต้อง
มันก็จำเป็นอย่างหนึ่งเนาะ มันมองในแง่หนึ่งในโลกียะมันก็เป็นความสุขใช่ไหมการมีทรัพย์การใช้ทรัพย์ การไม่มีหนี้ พระเจ้าพูดถึงความสุข สี่แบบใช่ไหมการมีทรัพย์ การ ใช้ทรัพย์ การไม่มีหนี้และอันสุดท้ายเนี่ย การงานที่ไม่มีโทษอันนี้สำคัญที่สุด ก็คืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามไม่มีโทษครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ทรัพย์ การมีทรัพย์หรือการแบบ ไม่มีหนี้เนี่ย กล่าวโดยง่ายคือมันควรถูกควบคุมโดย การงานไม่มีโทษอ่ะควรจะ หาทรัพย์มา ใช้ทรัพย์ไป หรือการบริหารจัดการทรัพย์ควรจะเป็นไปเพื่อความดีงาม เนาะมันจะเป็นการทำลายประโยชน์ผู้อื่น หรือบางคนหนักทำลายประโยชน์ตัวเองอะซื้อเหล้ามากินอย่างเงี้ย ไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยไปเสี่ยงโรคภัยไข้เจ็บ หรือไปเสี่ยงอันตรายบางอย่างที่ไม่จำเป็น คือ แทนที่จะใช้เงินไปกับสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่มีประโยชน์ หรือหาเงินในทางที่เป็นประโยชน์ในทางที่ดีกลับกลายเป็นทั้งหาเงินในทางที่ไม่ดีใช้ในทางที่ไม่ดี ทำลายชีวิตตัวเองทำลายชีวิตผู้คน เสียเวลาชีวิตที่เกิดมาอะไรเงี้ย เนาะข้อที่สี่เหมือนควบคุมทั้งสามอันนี้คือก่อนหน้านี้ไม่ได้คิดนะเพิ่งมาคิดได้วันเนี้ย อะไรเงี้ยพอพี่ตรงพูดมาก็ลองหยิบข้อนี้มาขบคิดดู คงเคยได้ยินเนาะสุขสี่อย่างอ่ะของฆราวาสนะครับ
หลวงพี่คะแล้วการงานที่ไม่มีโทษนี่คือ เคยอ่านสัมมาอาชีวะมันเหมือนกับ เป็นอะไรไม่ได้นอกจากเป็นพระเลยอ่ะ
<laughs>
อ่านดูค้าขายก็ไม่น่าจะได้แต่ก็เคยได้ยินว่าเราจะไม่ค้ามนุษย์ไม่ค้า
ใช่ใช่
ไม่ค้ามนุษย์ไม่ค้าอาวุธไม่ค้ายาพิษ
ยาเสพติดยาพิษ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าในสัมมาอาชีวะเนี่ยคือ
ไม่
อ่านยังไงก็ต้องเป็นพระน่ะ
เอาก็ค้าทองอย่าง บ้านบางบ้านก็ได้นะก็ไม่ได้ผิดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ผิดอ่ะ อืม
อะไรนะ ก็
<laughs>
ค้ายา สมุนไพรค้ายาสามัญประจำบ้านก็ได้ใช่ไหม หรือค้าขายหนังสือ ค้าขายเสื้อผ้า ก็ไปได้นะ คือ อะไรล่ะขายบ้าน ทำธุรกิจปกติอ่ะ แต่อย่างที่บอกว่าแบบ มันก็ต้องระวังที่แล้วก็เลือกอ่ะบางคนบอกว่าตัวเองเลือกชีวิตไม่ได้หลายคนเลยนะที่ได้ยินเรียกว่าส่วนใหญ่ที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วกัน ส่วนใหญ่ได้ยินฟังมาคือมองว่าชีวิตตัวเองเลือกไม่ได้ ไม่มีอิสระในการเลือกแต่จริงๆเขาไม่ได้เลือกหรอก เขาเพียงแค่ เห็นว่ามันให้ประโยชน์บางอย่าง ให้เงินให้อำนาจ ให้ อะไรนะ ความสบายใจให้หน้าตาหรืออะไรแล้วแต่ เขาก็เลือกเอามันนี่มันเป็นที่รู้จักงานเนี้ย มันเป็นดาราแล้วคนรู้จักเยอะ ได้เงินดีเป็นหมอได้เงินดีอะไรเงี้ย คือไม่ได้เลือกจากความดีงามไม่ได้เลือกจากประโยชน์ที่มันจะ เกิดแก่ประชาชนคือมีส่วนน้อยนะ ที่เลือกเช่นอาจจะเป็นเด็กใช่ไหมว่า ไปอยากสอนหนังสืออยากอยู่กับเด็กอะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ดี อยากช่วยประเทศชาติไปเป็นทหารเงี้ย ก็โอเค ใช่ไหม แต่บางคนไม่อ่ะ งานนี่แหละ วิชาชีพนี่แหละได้เงินดีเลือกจากตรงนั้นก็ อาจจะทำให้มัน ใช้ชีวิต ในแบบที่เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นมากกว่า คือทุ่มเทเพื่อหาเงินแต่สูญเสียความเป็นคนนี่มันคุ้มแม่ ใช่ไหมหมอบางคนต้องแนะนำให้ ผู้ป่วยเลือกใช้ ยาที่แพง ใช่ไหม คือแนะนำว่าอันนี้ดีจริงๆคือเงินเข้าโรงพยาบาลหรือเข้าตัวเองเยอะ กำไรดีกว่ายี่ห้ออื่นนะ แต่บอกว่าดีดีในแง่ไหนล่ะฮะดีสำหรับตัวเองหรือสำหรับผู้ป่วย อย่างนี้เป็นต้น หรือบางโรงพยาบาลที่เขาดูแล เขาเรียกนะ อาสาดีหน่อย อาสาก็จะเลือกไปโรงพยาบาลเนี้ย ทางที่ผู้ป่วยบอกว่าฉันมี อะไรนะคอนแทค ประกันฉัน ขึ้นกับโรงพยาบาลนั้นอะไรเงี้ยเลยเหรอ แต่อันนี้มันบอกว่าจะไปที่นี่อ่ะเพราะที่นี่ คนขับได้เลย เข้าใจเนาะ ก็มีอย่างนั้นน่ะ เขาเลือกที่จะไปเพื่อประโยชน์ตัวเองใช่เขาทำงานจิตอาสาเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่การเขาตัดสินใจจะไม่ไปโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยต้องการอันเนี้ย น่าพิจารณา นะครับเพราะว่าโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยเลือกเนี่ยอาจจะไม่ให้ค่าตอบแทนหรือให้น้อยนี่ คือขับรถไปทีมันได้นะพี่ อันนี้ข้อมูลภายนี่ข้อมูลภายในฮะ
อยู่ที่เจตนาเนาะอย่างที่
ครับ
อยู่ที่เจตนาในการเลือกในการลงมือทำในอาชีพในทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือเขา ไม่สนใจผู้ป่วยอ่ะ ไม่สนใจเจตนาผู้ป่วย หรือประโยชน์ของผู้ป่วยโดยตรงเพราะนั้นต้องระวังวิชาชีพอื่นก็เหมือนกันนะครับถ้ามันเลือก เริ่มต้นเลือกจากอำนาจจากความมีหน้ามีตาจากเงินทองซึ่งเป็นเรื่องภายนอกนะไม่ใช่คุณค่าแท้เรียกว่าคุณค่าเทียมเนี่ย ก็พังเหมือน เดี๋ยวจะใช้เวลาในการตรงนี้นานเนาะเดี๋ยวไม่ได้นั่งสมาธิ เอาแค่นี้ก่อนละกันคุณนัทละครับได้ยินอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ โอเคนั่งสมาธิ ค่ะ
ผมอะครับก็อยู่ที่เรา พิจารณาความอะไรนะจุดประสงค์ของเราอะครับว่าเราจะเลือกแบบนี้อยากมีสุขกายสุขใจหรือว่า
ครับ อืม
สุข แบบนิพพานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอยู่ที่เราเลือกว่าเราแบบไหนมากกว่า
อืม
อือฮึ
อืมอืม
ได้ยินครับ
ครับผม
มันมีเหตุผลของมันแหละครับว่าอันนี้ทำแล้วมันเป็นยังไงทำมันเป็นยังไง
ครับ
อือฮึ อยู่ที่เราเลือกครับ
ก็คือ เราแสวงหาดำเนินชีวิตเพื่อผลประโยชน์เพื่อ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
บางอย่างซึ่งไอ้นั้นมันทั่วๆไปมนุษย์ทั่วไปก็แสวงหาสิ่งเนี้ย ซึ่งมันตอบโจทย์ระยะสั้น ใช่ไหม แล้วมันไม่ใช่
ระยะยาวก็จะมีอันนี้รองรับอยู่นะ
ยั่งยืนครับแต่ถ้าเรา นึกถึงสาระที่แท้จริงของชีวิตเนี่ยเราก็อาจจะต้องนึกถึงอะไรบางอย่างที่ มองระยะสั้นแล้วไม่ได้เห็นประโยชน์นะ แต่เมื่อฝึกเดินทางเส้นนี้ไป มันได้คุณค่าได้พัฒนาชีวิตในระยะยาวแล้วก็ยาวนานด้วยผลประโยชน์มันข้ามภพข้ามชาติเนี่ยรวมไปถึงการบรรลุธรรมแน่นอนการแสวงหาพระนิพพานมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นโดยลำดับโดยลำดับ
แต่ผมมองว่าสุดท้ายก็ต้อง balance ทั้งสองอันก็คือ ช่วงแรกก็อาจจะด้วยการอารมณ์แล้วสุดท้ายค่อยเป็นธรรมะเพราะสุดท้ายก็เราเอาบางอย่างไปด้วยไม่ได้
ครับก็ทำไปด้วยพร้อมกันได้นะพี่ อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายค่อยไปนึก
อืม
ถึงพระนิพพานอาจจะไม่ทัน
อืมครับ
โอเคงั้นตอนนี้เราเหลือเวลา3 นาทีจะถึง6 โมงเนาะอีก3 นาทีนั่งสมาธิแล้วมีเสียงเตือนนะก็ถ้า จะออกก็ตามสมควรแต่จะมาตั้งใจจะนั่งสัก10 นาทีเพราะฉะนั้นจะตั้งไปที่ 6:08เนาะ ถึงตอนนั้นก็จะปลุกอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ ครับ ต่อไปอุทิศส่วนกุศลนะครับ อิทังโนปุญญภาคัง สัพพะสัตตานังเทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคนทุกตนเถิด